นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะได้เป็นประธานในพิธียกเสาเอกโครงการบ้านมั่นคงชนบทเทศบาลตำบลบ่อพลอยบริเวณแปลงที่ดินของเทศบาลตำบลบ่อพลอยหลังสนามกีฬาเทศบาลตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดโดยมีนายเสรีสำราญจิตนายกเทศมนตรีตำบลบ่อพลอยนางสาวสุมนยางสูงผู้อำนวยการภาคสำนักงานภาคกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหรือว่าผอช.สนับสนุนงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น 3,685,000 บาทในการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยผ่านโครงการบ้านมั่นคงชนบทเทศบาลตำบลบ่อพลอยโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนสำหรับโครงการบ้านมั่นคงชนบทเทศบาลตำบลบ่อพลอยสภาองค์กรชุมชนตำบลบ่อพลอยนะคะได้ขับเคลื่อนโครงการนี้เพื่อแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยซึ่งมีการสำรวจข้อมูลที่อยู่อาศัยทั้งตำบลและมีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์บ้านมั่นคงชนบทจำนวน 67 ครัวเรือนเพื่อขอเช่าที่ดินของทางเทศบาลตำบลบ่อพลอยขนาดพื้นที่กว่า 11 ไร่ดำเนินโครงการนี้โดยแบบบ้านมั่นคงนะคะก็จะมีแบบ 2 ขนาดด้วยกันคือบ้านขนาด 32 ตารางเมตรและขนาด 48 ตารางเมตรโอกาสนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ร่วมยกเสาเอกบ้านหลังแรกนะคะของโครงการบ้านมั่นคงชนบทตำบลบ่อพลอยพร้อมทั้งร่วมปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนบ้านมั่นคงแห่งนี้ด้วย